อัปเดตราคาทองคำนะ 11 กันยายน 2568 นะ วันนี้ราคาทองคำยังอยู่ในระดับสูงนะ แม้ว่าเช้านี้นะ เปิดตลาดมานะ เวลา 9:04 น.ราคาทองคำแท่งจะลดลงจากช่วงเย็นเมื่อวานบาทละ 100 บาทนะ ทำให้ตอนนี้นะ ราคารับซื้อทองคำแท่งอยู่ที่บาทละ 54,700 แล้วก็ราคาขายออกอยู่ที่บาทละ 54,800 ฮะ แต่เบิร์ดไถ่ทองต้องบอกงี้ครับว่า ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเช้าวันนี้ดูเหมือนกับว่าเปิดมาลบลงเนี่ยนะ แต่มันเป็นการลบลงจากช่วงเย็นเมื่อวาน ซึ่งเป็นราคาทองที่พีคสุดๆเลยก็คือขึ้นไปที่ 54,800 ฮะ แต่ราคาทองที่เช้าวันนี้ถ้าหากว่าเทียบกับราคาทองเช้าเมื่อวานต้องบอกว่าขึ้นอีกบาทละ 200 นะครับ เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยราคาทองเนี่ยค่อนข้างที่จะขยับขึ้นมาต่อเนื่องติดต่อกันหลายวันเลยทีเดียวนะ โดยที่ถ้าหากว่ามาดูเช้าวันนี้ครับเป็นยังไงกันบ้างครับตัวราคาทองในตลาดโลกครับต้องบอกว่าตอนนี้ราคาทองในตลาดโลกก็สามารถที่จะยืนเหนือระดับ 3,600 ได้นะ โดยอยู่ที่ 3,635 US ดอลลาร์ต่อ1ทรอยออนซ์ฮะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะว่าราคาทองคำหลังจากที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยทะลุ 3,600 เนี่ยแล้วก็สามารถที่จะยืนระดับราคานี้ได้อย่างแข็งแรงหรือเปล่านะ ซึ่งตอนนี้ก็สามารถที่จะยืนมาได้ 2-3 วันแล้วนะ ก็เป็นไปได้ว่าตอนนี้เนี่ย ราคาทองคำกำลังสร้างฐานที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเพื่อที่จะทำให้ทะลุแนวต้านถัดไปก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ฮะ แต่ถามว่าทำไมราคาทองตอนนี้เนี่ยที่ว่าทองที่ต่างชาติเนี่ยที่เมืองนอกเนี่ยเขาพุ่งสูงสุดในประวัติศาสตร์แล้วนะ ทองไทยยังไม่ค่อยจะเขาเรียกว่ายังจะไปเฉียดนะ ก่อนหน้านั้นนะมันเคยเขาเรียกว่า 54,950 อยู่แวบหนึ่งใช่ไหมฮะ เมื่อเดือนเมษายนขึ้นมาครั้งนี้เนี่ยเมื่อวานนี้ก็ขึ้นไปที่ 54,800 แต่ยังไม่เคยถึงจุดสูงสุดของครั้งที่แล้วเหลืออีกนิดเดียวนะ ถามว่าทำไมฮะ ก็ค่าเงินบาทนี่ก็แข็งจังเลยนะ ค่าเงินบาทตอนนี้เนี่ยถ้ามาดูเรียลไทม์ตอนนี้อยู่ที่ 31.80 บาทต่อดอลลาร์ฮะ เรียกได้ว่าถ้าหากว่าค่าเงินบาทเนี่ยโอ้โหไปอยู่ที่ 32 ก็คงได้เห็นแล้วล่ะราคาทอง 55,000 แต่ค่าเงินบาทก็ดันแข็งขึ้นมาด้วยฮะ แต่ค่าเงินบาทแข็งขึ้นมาก็มันมาจากตัวที่ค่าเงินดอลลาร์อ่อน เพราะว่าต้องบอกว่าที่ทองขึ้นมาครั้งนี้เนี่ย สาเหตุหนึ่งก็คือมาจากตัวค่าเงินดอลลาร์อ่อนด้วย พอค่าเงินดอลลาร์อ่อนทองก็เลยขึ้น บาทก็เลยแข็งนะ มันก็เลยส่งผลต่อเนื่องกันมาแบบนี้นะ ก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยขาเชียร์ทองเนี่ยก็คงจะลุ้นว่าวันไหนนะที่จะทำให้ราคาทองขึ้นมาถึง 55,000 สักทีนะ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปฮะ แต่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยราคาทองเนี่ยค่อนข้างดีนะ เพราะว่า ยืน 3,600 ได้ค่อนข้างแข็งนะ หากว่าไปดูเมื่อคืนนี้ก็ต้องบอกว่าช่วง ของการแกว่งตัวเนี่ยก็อยู่ 3,600 กว่าตลอดนะ ช่วงต่ำก็อยู่ประมาณสัก 3,630 นะ ช่วงสูงอยู่ที่ 3,648 ก็แปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่าตัวราคาทองเนี่ยก็เกือบจะขึ้นไปชนแนวต้านแล้วไอ้ตัว 3,650 อ่ะ เพียงแต่ยังไม่ผ่านนะ ซึ่งวัดไถ่ทองคิดว่ายังไม่ผ่านก็ไม่แปลกอันนี้เมื่อขึ้นมาเร็วแล้วก็แรงขนาดนี้ก็ต้องเซตตัวหลายวันก็เป็นเรื่องปกตินั่นแหละฮะ แต่ว่าก็ได้ลุ้นนะ ต้องบอกว่าได้ลุ้นนะ ถามว่าทำไมตอนนี้ทองอ่ะขึ้นจังเลยนะ ก็ทองขึ้นเนี่ยก็มาจากเขาเรียกว่า ก่อนหน้านี้ก็ได้บอกไปแล้วว่ามาจากเขาเรียกว่าทางเศรษฐกิจของสหรัฐนะมีการประกาศตัวเลขออกมาแล้วเนี่ยเหมือนกับตัวเงินเฟ้อผู้ผลิตออกมาก็เหมือนไม่ค่อยดีเขาเรียกว่าค่า PPI นะเขาเรียกว่ากดความเสี่ยงเงินเฟ้อก็เลยดันโอกาสที่ทำให้เฟดเนี่ยลดดอกเบี้ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นถ้าว่าเฟดลดดอกเบี้ยเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นผลบวกกับทางด้านของทองคำนั่นเองนะตอนนี้ก็เลยกลายว่าดอลลาร์เนี่ยเขาเรียกว่ามีการอ่อนตัวเชิงโครงสร้างนะตอนนี้ก็คือนักลงทุนเนี่ยเขาไม่ค่อยอยากจะถือดอลลาร์กันใช่ไหมเพราะว่าตัวเลขออกมาเหมือนไม่ค่อยดีแถมยังอาจจะมีการลดดอกเบี้ยก็เลยมีการเขาเรียกว่าเอาเงินเนี่ยออกมาจากดอลลาร์ซึ่งทองคำเนี่ยได้รับผลประโยชน์ทางด้านเนี่ยเป็นหลักฮะซึ่งนอกจากตัวทองคำแล้วเนี่ยตลาดของทางฝั่งเอเชียเนี่ยก็เป็นตลาดที่ตัวนักลงทุนเนี่ยที่เขาเทขายดอลลาร์เนี่ยมาถือครองสินทรัพย์อื่นแทนเช่นค่าเงินเนี่ยก็เลยทำให้ตัวค่าเงินบาทเนี่ยแข็งขึ้นไปด้วยนะก็มันมาจากสาเหตุเนี่ยที่มันกระทบชิ่งกันเป็นต่อเนื่องกันมาแบบนี้นั่นเองนะมาจากเขาเรียกว่าค่าเงินดอลลาร์อ่อนก่อนอ่อนแล้วจะออกไปหาอะไรเขาออกไปหาทองคำอันนี้แน่นอนแต่นอกจากออกไปหาทองคำแล้วเขาก็ต้องเขาเรียกว่ามีการกระจายความเสี่ยงด้วยค่าเงินบาทเนี่ยมีส่วนในการที่เขาไปกระจายความเสี่ยงก็เลยทำให้ตัวค่าเงินบาทเนี่ยแข็งไปด้วย <laughs> มันก็เลยทำให้ทองขึ้นมารอบนี้เนี่ยไอราคาทองไทยเนี่ยยังไม่พีคมากเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่า ประเทศไทยเนี่ยมีทุนสำรองเป็นทองคำอ่ะเยอะฮะเวลาทองคำขึ้นมาสูงๆเนี่ยก็เลยทำให้ตัวค่าเงินบาทเนี่ยแข็งขึ้นไปด้วยนั่นเองนะก็ต้องรอดูกันต่อไปฮะว่าจะเป็นยังไงฮะตอนนี้ต้องบอกว่าแนวต้านถัดไปของตัวราคาทองคำเองนะถ้าหากว่าเป็นตัวเมืองนอกอยู่ที่ 3,650 ต้องลุ้นอีกทีนะว่าจะขึ้นไปแล้วจะทำทะลุได้ไหมขึ้นไปเฉียดๆแตะๆแล้วเนี่ยนะต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับส่วนแนวรับก็จะเป็นแนวรับที่เพิ่งผ่านขึ้นมาก็จะอยู่ที่ 3,620 ฮะส่วนตัวทองคำในประเทศนะก็แนวต้านก็อยู่ที่เนี่ยแหละฮะใกล้ๆแถวนี้แหละ 54,900 55,000 อยู่ประมาณนี้แหละต้องผ่านไปให้ได้ไหมถ้าผ่านไปก็จะกองเชียร์ทองคำคงจะเฮหน้าดูเลยนะฮะส่วนแนวรับก็อยู่ที่ 54,400 ฮะก็ฝากติดตามนะราคาทองคำจะเป็นยังไงติดตามกันไปด้วยกันฮะใครชอบราคาทองคำก็กดติดตามช่องเบิร์ดไถ่ทองหน่อยส่วนใครกดติดตามอยู่แล้วนะฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้หน่อยหรืออย่างน้อยกดส่งสติ๊กเกอร์เป็นกำลังใจว่าเบิร์ดไถ่ทองทำคลิปทุกวันนี้ยังมีคนติดตามดูอยู่บ้างฮะส่วนใครที่มีตั๋วจำนำฮะตอนนี้จะบอกว่าตั๋วจำนำในมือคุณปลดล็อกเป็นเงินสดได้เลยนะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยคนเอาตั๋วจำนำมาขายเนี่ยโอ้โหได้ราคาดีมากๆเลยลูกค้าก่อนหน้านี้นะมีทองเส้น3บาท5บาทนะครับส่งมาขายนะฮะจะขายตั๋วจำนำนะได้เงินไม่ค่อยเยอะฮะเช้าวันนี้ส่งมาใหม่โอ้โห ขนาดว่าเบิร์ดไถ่ทองตีราคาให้เองยังงงเลยฮะทองเส้นเดิมนะครับ อยู่ดีได้เงินเพิ่มขึ้นอีกเกือบ 10,000 บาทเนี่ยจากก่อนหน้านี้เขาบอกว่าโหได้เงินน้อยไปตอนนี้โอ้โหทองมันขึ้นมาเร็วมากครับอยู่ดีได้เพิ่มขึ้นมาเป็นหมื่นก็ขายเลยครับได้เงินสดไปใช้เลยสบายใจเลยนะก็เพียงส่งตั๋วจำนำมาทางช่องแชทนะประเมินราคาฟรีทุกเคสแล้วก็ไปรับเงินส่วนต่างที่หน้าโรงรับจำนำได้เลยทันทีนะฮะก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะ กรุงเทพปริมณฑลไปให้ได้หมดเลยฮะก็ส่งกันมาได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ